สวัสดีตอนเย็นครับพี่น้องครับ เป็นไงกันบ้างครับ สบายดีไหมครับ ช่วงนี้อากาศร้อนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ใครที่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ขอให้ปลอดภัยครับ แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆครับ ใกล้สงกรานต์แล้ว ขอให้มีความสุขกับวันหยุดสงกรานต์ครับ ขอให้เล่นน้ำให้สนุกครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาครับพี่น้องครับ ทำอะไรก็ขอให้เฮงๆรวยๆครับพี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับ ขอให้สนุก เที่ยวให้สนุกวันสงกรานต์ครับ สวัสดีครับ